มาอัปเดตข่าวน้องแบมกันต่อค่ะทุกคน หลังจากที่น้องเนี่ยเจอดราม่าตอนที่โปรโมทผลงานให้กับพี่ Jinyoung แล้วเจอแฟนคลับพี่ Jinyoung ต่อว่านะคะ ถึงขั้นที่น้องเนี่ยเสียใจเปลี่ยนดิสนะคะ เป็นสีดำทั้ง ไอ จี แล้วก็ Twitter ตอนนี้นะคะน้องกลับมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด นะน้องก็ได้เปลี่ยนดิสนะคะ เป็นรูปของน้องเองแล้ว แต่ว่า Twitter ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ แล้วก็ยังมีโพสต์รูปใน ไอ จี ก็คือรูปพวกนี้เลยนะ แบบดูหล่อแล้วก็แบบดูเท่มากๆเลยนะคะ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าความหรูหราที่แท้จริงนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ น้องก็ยังได้ออกมาไลฟ์นะคะ ผ่าน Weverse พูดคุยกับชาวอากาเซ่อีกด้วยนะ เอาจริงๆนะ แอดสังเกตน้องเนี่ย แอดคิดว่าน้องก็คงไม่ได้รู้สึกดีแบบเต็มร้อยหรอกค่ะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ของน้องนะคะ ที่น้องต้องรับผิดชอบนะ มันก็ต้องบีบให้น้องเนี่ยออกมาเร็ว แล้วก็ฟื้นตัวเร็ว แข็งแรงให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับตัวแอดเองนะคะ เห็นน้องออกมาไลฟ์แบบนี้ พูดคุยได้ยิ้มได้แบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีแล้วก็ รู้สึกหายห่วงขึ้นไปเยอะเลยนะคะทุกคน แต่ยังไงนะคะสำคัญที่สุดก็ต้องคอยส่งกำลังใจให้น้องกันแบบเยอะๆนะคะ
ยูยมไปหรือยังนะครับผมก็ เอ่อ Happy Birthday ยูยมไปแล้วครับ Happy Birthday ไปแล้วเอ่อแล้วก็ให้ของขวัญยูยมไปด้วยครับผมเอ่อไม่รู้ว่าจะบอกได้หรือเปล่าว่าคืออะไร แต่ว่าเมื่อกี้ภาษาเกาหลีบอกไปแล้วเนาะก็เอ่อเดี๋ยวนี้เวลายูยมโชว์เขาชอบแบบดึงเสื้อขึ้นใช่ไหมครับผม ก็เลยซื้อเอ่อกางเกงในให้ตัวหนึ่งครับ แบบสวยๆ <laughs> เวลาถกขึ้นมาจะได้แบบอืมแบบเท่ๆไงมีสไตล์หน่อยนะครับผม Bye guys, I'll see you guys soon. Uh, Weverse, um, you know, I'll, I'll update a lot, so I'll see you guys. Alright. แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณมากครับ 안녕
น้องมาทางไลฟ์นะคะ แล้วก็มีโพสต์ด้วยน้องโพสต์บอกว่าน้องนะชอบแอปพลิเคชันนี้มากเลยนะ เพราะมันเหมือนกับเอา ไอ จี เนี่ยผสมกับ Twitter นั่นเองนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกสบายใจกว่านั่นเองค่ะ และเช้าวันนี้นะคะใน Weverse นะ น้องโพสต์รูปนี้ค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยน้อง หนูจะหัวฟูแบบนี้ไม่ได้นะลูก แต่ดูไปดูมาก็น่ารักอีกแบบนะคะทุกคน ไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนี่ยก็ดูดีไปหมดละค่ะ รักน้อง
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking.